หลายนั่นละเขาเขียนให้สารนาง
ค่ะ
อืมไม่ได้เขียนดอก อันใดอีกแล้วเนี่ย อาดเร็วรวมอาดมากผ่านว่า ห้าศูนย์หนึ่งมันเข้ากันด้วยนาง
ค่ะ
เลขอาดกับว่าเขาไปฟอดเส้นดาป้ายแล้วเขาเขาลงเช่า มันเลยออก มันเลยหยอว่าฟังเลยบอกเขาไปเลยไปดิโอ้ย ว่าจะปิดกับปิดว่าฟังหัวออกเท่า ไอ้อวดบ่แดกขยันจะบ่มากอะไรบอกเขาบอกโทรไปให้เล่าแล้วว่าเสีย เราปล่อย และอดบ่ได้ซะ จ้อเขาจ้อเขา หาศูนย์ศูนย์หาศูนย์ศูนย์หางามๆหลาย
เจ้เจ้เน้นตัวใดเจ้
เน้นตัวไหนครับ
เลขของ
เลขเน้นหาศูนย์นั่น
ลูกสาว
หาศูนย์แล้วครับ
อืม
เน้นห้าศูนย์
นั่นล่ะ
อ่าศูนย์ศูนย์นี่เป็นเลขลูกสาวเนาะค่ะ
หาศูนย์ศูนย์เลขสามโตนั่งเลขสองโตมันจะออก หาศูนย์รัดไว้เนี่ย
ค่ะ
อยู่ในหัน
ศูนย์ห้านะครับ
อืมจะอยู่ในหันละ
เลขที่เคยได้มาทุกงวดทุกงวดนี่ละ
จ้าคือหวดละหวดเก่งหลาย
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาให้สามตัวคุณเจ้าเพิ่นบอกสองตัว
เออ
เนาะค่ะเจ๊
อันนี้สามโตนั่ง
ค่ะ
ก็พ่อมั่นใจข่อยที่เจ้าความข่อยสิแฟ่ไปเอาเรียกข่อยที่บัดนี้ เรียกข่อยข่อยที่ว่าบัดนี้ว่าแว่มันเขาว่าซื้อเลยเอาถ้าอยู่นี่
เอาเน้นให้แน่เก้เน้น
ข่อยเล่นตัวแต่ตัวเดียวเลยล่ะ
ตัวได้ครับ
เน้นนะครับ
เน้น
ดัง
ห้าศูนย์ศูนย์กับศูนย์ห้าห้าศูนย์
ครับ
กับศูนย์ศูนย์เท่านั้นละ
ครับ
เลขสามตัวน่ะ
ห้าห้าศูนย์
คือตัวเน้นนะครับ
ศูนย์นะครับผม
ย่างละ บาทสองบาทก็ซื้อไปโลดจากสิบบาทก็ซื้อไปโลด
แต่ว่าไก่ ยาทิมยาทิมชุดฝันตองวดของเจเด้อ
ทุกท่านต้องหัวผ้ามันออก
การคันคันสรุปแท้ๆก็คือ เลขลูกสาวห้าศูนย์ศูนย์แล้วก็เลขฝันเจว่าเจ็ดห้าสองเนาะ
เออเจ็ดห้าสองฝันว่าสางเฮียนจะให้แขกแต่มือแรกคุณล่ะพอเลยแปลว่าหาสอง กับเงินมันให้ละนาง
ค่ะ
สี่สอง
อ่าลูกสาวนี่เป็นพุ่มเนาะค่ะ เป็นเลข
เป็นพุ่ม
พุ่มเพิ่นบอกเนาะ
เป็นพุ่มแม่นแม่นพอเป็นได้หนาเขาได้หลังไหมนาง
ค่ะ
เขาสิได้มากเขาสิมาหยอดพ่อบอกพ่อนี่พ่อสิมาปล่อยนี่ เขาบ่ปล่อยเขาจะบ่ เขาบ่ปล่อยเขาอยู่บ้านเขาเขาบ่ปล่อย เขามาถามกับบ่ปล่อยเขาถือหลายๆเขาบ่ปล่อย แม่เฒ่านั้นถือเก็บว่าหลายสามหวดสี่หวดบ่ให้มันจักบาทเลยบ่ปล่อย รวยรวยบ่ให้จัก ร้อยสองร้อยบ่ให้แพงแพง หน้าบ้านมันนั่งบ้านเขาเป็นร้านค้าเลย เขาขายของ
อันนี้ที่มาให้นี่แม่นปูหนองหานแม่นบ่
เออ เจ้าที่เขาแข็งอืมเจ้าที่เฮียน
เป็นแนวทางของลูกสาวนะครับเลขลูกสาวนะครับ
มาสิงคือเขาบ่กล้าไปนอนหรอกยาก เขาเจ้า
ย่าน
เปียขางวัดเฮียนเขา แม่นแม่น แต่เบิ่งได้บ่เสียข่อย
จ้ะ
งวดจริงๆอ่ะ เดี๋ยวว่าข่อยตัว
เจ๋งเจ๋งห้าศูนย์มันปะเจ๊
จ้าห้าศูนย์ละเลขสามตัว ห้าศูนย์ศูนย์นั่นล่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์
ข่อยเลยไปซื้อลอตเตอรี่สองใบได้เบิดห้าศูนย์ศูนย์ได้สองใบ
ฝัน ดีดีวัติบัตร
ดี ลูกข่อยบ่ได้จ้อยมันบ่มี
ห้าศูนย์น่ะ
อืมเขาก็จะข่อยได้ผู้เดียว
ห้าศูนย์ศูนย์กับห้าศูนย์
เออห้าศูนย์ศูนย์ ถ้าถามมื้อเช้าเขาบ่อาจถามบ่มีจักเจ้าบ่มีมันก็เลยไปอุดรพุ่น เขาไปซื้ออุดร
หลังจากได้ตัวเลขมาแล้วที่เจคือตัวเลขเนี่ยมันได้มาแตหลายมือแล้วพอได้มาเจได้ตัวเลขมาแล้วเจก็ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก็ฝันดีตลอดแมันบ่เจ
เออมันจะเลยเจเลยไปพาลูกไปเฮ็ดดวงอยู่พุ่น ว่าดอนกอย เห็นเขามาขายลอตเตอรี่อ้อเบอร์นี้บ่เบอร์กูมักตัวว่าได้มาประเทศดวงมานั่ง ก็เลยได้เบอร์หนึง
ค่ะ
มีใบเดียวเท่านั้นลูกก็บ่ได้ดอก
ค่ะ
เขามาขายอีกคนได้ใบหนึงอีก
ค่ะ
พี่นั่นก็บ่ได้อีกคนขอแบ่งข่อยบ่ให้มันซื้อเอารถน้องหานผู้บ่อยากว่าสิ ตัวไผตัวมันน่ะบ่ได้ไปเสียมาใส่ว่าสิแล้ว ละ
ไปตัวบ้าน
อืมเอาเงินเอาไปซื้อเอาว่าสิแล้ว
บ้านแพงนั่นหาหาศูนย์เนาะ
อืมหาซื้อเอารถ
หาจับหา
หายากยาก
หาหาเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวฟ้าวด่วนด่วน
หาเอาบอกพี่น้องหาเอาเบิ่งดีดี
ด่วนรีบจับ
เตรียมจองตั๋วเครื่องบินขึ้นกองสลากไปซื้อเลยครับผม
อืม
แต่ละเลขงามๆมาช่วยพี่น้องเบิ่งอีกนึง
ครับผมเจ๊ครับ
นั่นล่ะ นี่เรียกงามนี่งามหลาย
นี่นะครับผม
ตัวใดงามเจ๊
ทั้งนี้นี่ตัวใดงามเจ๊
เจ๊เอาปากกาแดงๆวงให้ผมเนี่ยเจ๊
เอานี่
ห้า
เอาห้าร้อยเสียเงินหลาย
เอาให้เจ๊เอาปากกาแดง
เอาปากกาแดงๆวงกลมให้นะครับผม
เจ๊วงกลมให้นะคะ
วงกลมวงกลม
กลมมันได้ล่ะ
ว่าจะวงกลมให้ครับผม
ตัวนี้ที่นั่ง
ตัวเจ๊มากค่ะ ตัวเจ๊มาก
เจ๊มากเลยครับผม
นี่วงกลมตัวนี้
นี่นะครับ
แล้วตัวนี้ละ
วงกลมให้
ตัวกลมนี้
สดๆเลยนะครับผม
เท่านั้นละ
เอาเจ๊
ครับผม
มากมากมาก
มากแล้ว
แต้มแต้ม
แต้มสีแต้มสีระบายสีระบายสี
ระบายสีเลยครับผม
ระบายสีหมดเลยล่ะระบายสี
ตัวที่มันออกครับเจ๊
กลมแล้วครับผม
เนี่ย
ครับตัวนี้มันจะออกครับผม
ท่าไปเมดรถ
ที่เขาก็ไม่รู้จัก
เออท่าไปสั่นละ
ระบายสีไปทั้งหมด
ให้มันเด่นเด่นๆรอด
ท่าห้าร้อยบาทนี่
อืม
ท่าห้าร้อยบาท
ถ้าหาร้อยบาทนี่
ก็บ่เคยเนาะ
จ้า
โอ้งามเด่นชัดได้บาน
งามปานหยังบาน
อืม
งามวันตะขวาง
ชัดเจนนะครับ
งามคือผู้ให้ละ
จ้าบ่ให้ละเอา
ยกขึ้นโชว์หมุนรอบๆด้วยเจ๊เด้อ
ยกเหมือนเดิมใส่หน้าอก
ที่รักจ้า
พูน
ชัดเจนเนาะคือชัดกักแค่ครับพอดี
แต่ก็มีตัวกันอย่าลืมเด้อจ้านั่นตัวน้อยๆตัวกัน
อืมกันน้อยๆก็มี
สี่หกกับศูนย์หนึ่งนะครับตัวกันนะครับ
กันรัดไว้
บัดสิศูนย์หนึ่งจะจ้อยอย่างบัดสิบ่พากันเห็น
ส่วนหนึ่งน่ะจ้อยจ้อยพี่น้อง
หมุนช้าๆ
มันมันแย่ขึ้นมาอยู่หันน่ะศูนย์หนึ่ง
ระวังเด้อ
ค่อยๆหมุนมา
ระวังครับผมตัวน้อยๆ
ระวังตัวน้อยๆเวลา
เด้อค่ะเด้อ
รถมอเตอร์ไซค์มา
เนี่ยก็จะได้ขออนุญาต
มันออกทุกงวดทุกงวด
ก็ได้เอาแบตสำรอง
ปล่อยแล้ว
ผม
รถมอเตอร์ไซค์
ย่านบ่ทันนั่นนะ
ย่านบ่ท่านย่านลงทุนบ่ท่าน